สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับช่อง Phakhwan พีนะคะ วันนี้นะคะเรานะคะจะมาสอนให้เจ้าตัว Attack หรือว่าการต่อสู้นะคะเล็กลงแล้วก็หายไปนะคะ แล้วก็สอนให้มันเดินช้า เปลี่ยนสีต้นไม้ เปลี่ยนสีต้นไม้นะคะ แล้วก็เออเปลี่ยนสีต้นไม้แล้วก็ทำอะไรอะเปลี่ยนสีต้นไม้แล้วก็เปลี่ยนสีต้นไม้นะคะ แค่นี้แหละนะคะ แล้วก็สอนพอแล้วก็สอนแล้วก็แล้วก็สอนเออพอเวลาเราซื้อของจากร้านแล้วใช่ไหม แต่คนจะเห็นว่าพอซื้อมาแล้วมันก็ไม่ได้นะ แต่ที่จริงมันได้นะคะทุกคน ทุกคนก็ต้องกดเข้าไปที่ไอเทม เนี่ยมันจะมีรูปของเรา ตอนแรกคือพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่พอไปซื้อหาดูก็กดไปได้ ตอนแรกก็นึกว่าเสียเงินไปเปล่าๆแล้วไม่ได้อะไรเลยนะคะ ที่จริงได้เนี่ย เราลองไปดูอันแรกก่อนเลยนะคะ อันแรกนะคะก็ขอเอาเป็นแบบง่ายๆก่อนละกันนะคะ เราขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าไปเลย สกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะ พี่ไม่ได้ไปซื้อมาหรือว่าไปทำอะไรมานะคะ ไปเอาจากโรงเรียนมาค่ะโอเคค่ะ ถึงร้านแล้ว นี่ไง เราก็ลองซื้อ Green Tea มานะคะ นี่กดเข้าไปที่ไอเทม แล้วก็มันจะมี green tea มานะคะ แล้วก็จะคลิกเข้าไปที่ green tea แล้วมันก็จะสามารถกินได้นะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มเลือดเราได้อีกต่างหากนะคะ เราไปดูอันที่สองกันเลยค่ะ อันที่สองนะคะ ก็อยู่ตรงนี้แหละไม่ได้ไปไหน กดไปที่เมนู Star Setting และทุกคนนะคะ ก็เลื่อนมานะคะ ทุกคนจะเห็น Small Attack Button และ High Attack Button สำหรับใครที่อยากให้เจ้าตัวการต่อสู้เนี่ยหายไปให้กดที่ High Attack Button และใครที่อยากให้เจ้าตัวการต่อสู้เล็กลงก็กดที่ Small Attack Button นี่มันก็จะดูเล็กลงนะคะ อันก็จะหายไปนะคะ ต่อไปนะคะ ทุกคนนะคะก็ต้องกดเข้าไปที่ Item Edit นะคะ ทุกคนนะคะ ให้กดเข้าไปที่ Camera Effect คลิกเข้าไปที่ Change Color นะคะ แล้วก็สามารถเลือกสีได้เลยว่าเราจะเปลี่ยนสีเป็นสีไหนอย่างพี่นะคะ พี่จะขอเอาเป็นสี สีเขียวอ่อนๆนิดนึงเนาะ เป็นสีเขียวมิ้นก็ได้ เพราะว่าพี่ก็ชอบสีนี้เหมือนกันนะคะ หรือถ้าในสีนี้มันไม่มีสีที่เราต้องการนะคะ ก็กดเข้าไปที่คำว่า Present Color นะคะ กดไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะอยากได้สีนั้นนะ นี่ก็มีเยอะเลยนะคะ หรือว่าสีฟ้าก็ดูดีเนาะ เอาสีฟ้าอ่อนเนี่ยนะ พี่ก็ชอบสีฟ้าอ่อนด้วยนะ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสีชมพูอยู่นะ แต่ว่าขอเอาเป็นชมพูอ่อนๆนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันจะดูแบบ เป็นแบบเสียดสีกันไปเนาะ แล้วก็ชอบสีเหลืองอ่อนด้วยนะ เนี่ยชอบสี สีเหลืองอ่อน สีเขียวมิ้นท์ แล้วก็สีฟ้าอ่อนนะคะ ชอบพวกสีพวกไหนละ ชอบแบบอ่อนๆ แล้วมันก็ดูแบบดูแล้วมันแบบสวยงามน่ารักนะคะ ต่อไปเราเข้าเรื่องกันดีกว่า อ่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือการทำให้เจ้าตัวนี้นะคะ มันเดินเบานะคะ แต่ว่าเราก็สามารถเดินแบบเบาๆได้ แต่สำหรับใครนะคะ ที่บังคับตัวเองไม่อยู่หรือว่าชอบถนัดแต่แบบวิ่งๆไง เช่น อย่างพี่ก็ไม่ค่อยถนัดนะคะ บางทีก็ถนัดบ้าง แต่ชอบวิ่งมากกว่าเนาะ เรามาดูกันเลยว่ามันทำยังไง อันแรกนะคะ ให้กดที่เมนู Start Setting เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็เลื่อนมาให้ถึง นี่ ให้เลื่อนมา เลื่อนมานะคะ เมื่อกี้ตาลายหรือเปล่า อันนี้ไงนะคะ Walk Mode นะคะ คำว่า Walk Mode นะคะ ให้คนคลิกเข้าไป มันจะเดินช้าขึ้นไง เห็นไหม เดินช้าขึ้นมากๆเลยนะคะ แต่แพดก็ช่วยได้นิดเดียวเนาะ เพราะว่ามันก็ต้องกระตึกกระตึกไปต่างจากอันนั้นเนาะ เหมือนอย่างใครที่จะทำละครสั้นนะ เพราะว่าคนเราก็แบบไม่ได้วิ่งขนาดนั้นเนาะ อยากทำให้มันสมจริงขึ้นมานิดนึงใช่ไหม ซึ่งมันก็ได้ด้วยนะคะ พี่ไม่ได้ไปเสิร์ชหานะคะ แต่ว่าตอนแรกก็ทำเล่นๆนะคะ ไม่เคยเอาไปใช้ในคลิปไหนเลย รู้เมื่อหลายเดือนแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยได้มาบอกน้องๆเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้น่าจะเป็นอันที่สี่แล้วเนาะ ไปดูอันที่สี่กันเลยค่ะ กดที่เมนูนะคะ Item Edit และทุกคนนะคะ ก็จะ ก็จะเห็นนะคะ อันนี้พี่ขอเสริมนะเนี่ย พี่ขอเสริมนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ อะไรอะ พี่จะเสริมที่เขาเรียกว่า เป็นสอนแบบ พี่จะสอนเป็นแบบที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นพวก พวกที่แบบ ใช่ค่ะ สอนเซฟบ้านเพื่อนนะคะ นี่นะคะ ให้ทุกคนเลือกมาหนึ่งอย่างนะคะ อย่างพี่นะคะ พี่จะลองสุ่มเลือกดูแล้วกันนะคะ พี่ขอเอาเป็นอันนี้นะคะ Cut Moon House นะคะ ให้ทุกคนคลิกเข้าไปเลยนะคะ ไม่มามันก็ขึ้นมานะคะ ถ้าแต่เราแต่มันมันไม่ได้อะไรหรอกนะ ให้แต่ว่าเพื่อนก็ต้องให้เราเซฟได้นะคะ ถ้ามันสามารถให้เราเซฟได้มันจะต้องขึ้นมาพวกนี้นะคะ สามารถทำให้เราเคลื่อนย้ายได้อย่างอันนี้เนาะ นี่ไงเราก็สามารถเคลื่อนย้ายได้นะคะ เปลี่ยนสีได้อย่างพี่นะคะ พี่จะเป็นสีเขียวอ่อนนะ เป็นคนที่ชอบสีพวกนี้แหละ เราจะได้รู้ไงว่าเขาสร้างมาจากอะไรอะไรแบบนี้นะคะ ให้เราเหมือนเขาให้เรามาสามารถมาตกแต่งอะไรได้ ได้อยู่เนาะ นี่ไง เป็นบ้านนะคะ Cut Moon House ซึ่งอันนี้เหมือนเหมือนมันจะมีทางเข้าไหมเนี่ย อามีอยู่นะคะ ตอนแรกนึกว่าไม่มีที่แท้นี้นะคะ แต่ต้องมีแจ็คแพ็คเท่านั้นนะคะ ชีวิตจริงไม่ได้เลยนะคะ ต้องขึ้นเครื่องบินมาเลยพี่ว่า นี่ไง จะเป็นเหมือนบ้านนางฟ้านะคะ เพราะว่าคนที่ขึ้นมาได้น่าจะเป็นพวกนางฟ้าอะไรมากกว่านี้ เหมือนเป็นนางฟ้าค่อนข้างที่จะชอบสีชมพูนะ เหมือนคนคนนี้นะคะ เขาไม่รู้จักที่ที่เอาสแตร์มาเนาะ เขาเลยใช้เป็นนี้เลยเป็นแบบ เป็นฟอร์เลยเวลาขึ้นค่อนข้างจะยากต้องคอยระวังนะคะ มันก็มานอนได้นะคะ เออได้อยู่นะคะ มีกีตาร์ด้วยเนาะ ที่ชอบร้องเพลงนะ นี่ก็ร้องเพลงค่ะ เล่นกีตาร์ได้ไหมเนี่ย ก็วันนี้นะคะก็ประมาณนี้ ก็ขอ อันนี้คือแต่ ตอนนี้ ไปก็คือ ก็ ได้เลย โอ้โห
黄昏の
ที่จะไปต่อ
雑踏を負けて赤信号待ちきれないよ。思っていたよりこれでごめんね。あ。